มาที่ขอนแก่นเรานะครับนี่ก็มีการจัดนิทรรศการทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สิ่งสินตนนะครับซึ่งก็จัดไปถึงวันที่ 29 มีนาคมนี้แหละนะครับ น้ำผักชีลาวนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรในบรรจุภัณฑ์พร้อมดื่มเป็นผลผลิตที่เกิดจากการศึกษาเรียนรู้จากทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของนักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่นำมาจัดแสดงนิทรรศการทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สิ่งสินตนนะครับที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 มีนาคมจนถึงวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระราชปณิธานในงานอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศและก็เพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมงานได้หวนดูทรัพยากรของประเทศและเพื่อให้ผู้เข้าชมงานได้ หวนดูทรัพยากรในท้องถิ่นเกิดความรักความหวงแหนนำไปสู่การอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับ ในงานก็มีการจัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับโดยโรงเรียนนี้ก็ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรชั้นที่1นะครับชั้นที่2และรับป้ายสนองพระราชดำรินะครับนอกจากนี้ก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่ร่วมจัดนิทรรศการ งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะครับที่นำมาจัดแสดงนะครับเช่น ชาผักขมนะครับน้ำพริกจากจิ้งหรีดนะและก็ยังมีภูมิปัญญากังหันวิทน้ำนะครับเขานำมาเป็นที่ระลึกในการสร้างรายได้ด้วยนะครับก็เป็นฝีมือที่
ได้อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนวิธีการสอน
สวยงามทีเดียวนะครับ